สวัสดีครับ GroovygangThailand ครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการอัปเดตแผนที่ GPS นะครับ GPS นำทางเนี่ย เราสามารถเอาสาย ยู เอส บี มาเสียบเข้าคอมพิวเตอร์ก็จะเห็นเป็น thumb drive thumb หนึ่งเลยนะครับเหมือนกับเราเสียบฮาร์ดดิสก์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับ อย่างในตัวอย่างเนี่ยเขาก็จะลงโปรแกรมตัว แซด เก้า มาเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไร ในที่นี้ผมดาวน์โหลดตัวโปรแกรมมานะครับ แตกไฟล์จะเป็นรูปแบบของตัว iGoPrimo Copy ไฟล์ใส่เข้าไปใน Drive ที่เราต้องการ หลังจากนั้นเราแค่รออย่างเดียว ให้การ Copy เนี่ยครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือก็แค่ไปตั้งค่าใน GPS นำทาง ให้เลือกโปรแกรม iGoPrimo มาใช้งานนะครับ ไม่มีอะไร ระหว่างรอผมขอพูดในส่วนของการอัปเดตแผนที่นะครับ เน้นไปที่การเน้นไปที่โปรแกรม iGo แล้วกัน เขาจะคอนเทนต์ต่างๆนะครับ เนื้อหาต่างๆอยู่ที่คอนเทนต์ อย่างคำว่า map เนี่ยจะเป็นแผนที่ของแต่ละประเทศ ถนนหนทางต่างๆนะครับ การอัปเดตก็จะอยู่ในโฟลเดอร์นี้ Thailand ก็จะเป็นชื่อของประเทศที่เอามาใช้งาน พี โอ ไอ เป็นชื่อสถานที่ในฐานข้อมูลนะครับ เช่น Paragon search เข้าไปก็จะเจอ Latitude Longitude ว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ ก็อยู่ใน พี โอ ไอ ยังมีโฟลเดอร์อื่นอีก อย่างเช่น Voice ก็คือเสียงนำทางภาษาอังกฤษภาษาไทย เสียงเด็กต่างๆ สามารถหาดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตใส่เข้าไปในนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟล์อัปเดตต่างๆ ที่ผมบอกถ้าเป็นตัวโปรแกรม iGoPrimo เนี่ยก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ Content เลยนะครับ เราก็สามารถเข้าไปเล่นเข้าไปหรือดูไฟล์ต่างๆได้นะครับ ก็การทำงานและการเก็บต่างๆ จะคล้ายๆกันนะครับ เพราะว่าโปรแกรม iGo เนี่ยจะมีทั้งใน Windows ซี อี แล้วก็ใน Android นะครับ โปรแกรมอื่นๆก็คล้ายๆกันครับ Power Map ก็จะมีแบ่งเป็นโฟลเดอร์ต่างๆ แยกย่อยทั้งเสียงทั้ง Map ต่างๆนะครับ โดยทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้ณปัจจุบันตัว Power Map แซด เก้า เนี่ยต้องถือว่าบริษัท Power Map เนี่ยเขาไม่ได้ออกแผนที่ต่อเนื่องแล้วนะฮะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนไปใช้เป็น Power Map ไอ คิว Power Map ไอ คิว ก็จะเป็นแผนที่ลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งก็แนะนำให้สนับสนุนซื้อจากทางบริษัทนะครับ ซึ่งเขาจะออกโปรโมชั่นอยู่ตลอดตลอดนะครับ เช่นวันพ่อนะครับ วันแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีการลดราคาตัวแผนที่ลิขสิทธิ์เนี่ยลงมา ซึ่งสามารถใช้กับ GPS นำทางจีนก็ได้นะฮะ ขอแค่สเปคถึงตามที่เขาระบุไว้ก็สามารถส่งเครื่องกับ Memory ไปใช้ได้เลยนะครับ ก็ไปลงก็ใช้เวลาไม่นานนะฮะ สนับสนุนแผนที่ลิขสิทธิ์กันนิดนึงนะครับ ณ ตอนนี้การ Copy ก็ใกล้สมบูรณ์แล้ว พอครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ไปดำเนินการต่อ Setting ที่ตัวเครื่องแต่ละเครื่องซึ่งไม่เหมือนกันนะครับ เมนหลักมีเท่านี้ ที่เหลือก็ลองดูในบทความแล้วกันครับผม